อ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยค้างว่ะท่านผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วย มา สาวถ้ำนะครับปีใหม่เติมเยอะหน่อย เอาเท่าไหร่ดี สัก เบ็ดร้อยแล้วกันนะครับมา อาจจะเล่นไม่หมดนะเติมมาเยอะเฉยๆแค่นั้นแหละไป ปึ้ง เปิดเทอร์โบด้วย นั่งดู เพลินๆ ผมบอกเลยว่าเสียวันนี้ เสียไป 9,000 นะครับประมาณ 9,000 นะครับขอคืนหน่อยแล้วกันนะครับ2526ก็เท่าไหร่ดี สัก3ขึ้นไปสัก35 36พอเลย หุยหุยหุย เป็นไปได้ว่ะท่านผู้ชมเฮ้ย เอาทุนคืนพอวันนี้เติมเยอะเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้เอาเยอะ มาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย อุ้ยวายคู่แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ได้เจด้วยไหลด้วย ธรรมดาซะที่ไหน เอาวะเอาวะได้ลุ้นอยู่ ถ้าดูคลิปทั้งวันมาจะรู้นะครับว่าเสียไปประมาณ จริงๆก็10,000แล้วแหละเอา10,000อะ10,000 10,000ได้30,000ก็คือคืนทุน ก็พอเลยนะครับเอ้ยไม่ต้องไม่ใช่30,000ดิต้อง 35,000 36,000ประมาณนี้คืนทุนนะครับ ก็จะไม่ได้ไม่เสียในวันนี้ วายเอ้ย แน่นอนอยู่แล้ววายอยู่แล้วเอา เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะ แค่ไม่กี่นาที มันเป็นไปได้ เติมเยอะเบียดแพง เอาน้อยนี่สูตรใหม่ นะครับสวัสดีปีใหม่กันด้วยท่านผู้ชมนะครับก็พักไปเลย10วันนะครับ หายไป10วันนะครับผมกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เฮ้ยมีวายอีกได้เอนี่แจ่มเลย ได้อูดีกว่าคือหน้าชมพู เอาออโต้ต่อนะครับเบ็ดร้อยนี่แหละ เรามา50หมุนละ โอ้ เขียว เข้าฟรีหน่อยวะ ฟรีเบ็ด100น่าจะแจ่มอยู่ อย่าไปเล่นตามนะท่านผู้ชมไม่ดี ดูเอา พอนะครับ เขียวมาเจได้เอ้ยเคได้ ปึ้ง รุนแรงคิว เฮ้ย เอ้ย เอ เพิ่มเม็ดไหม160ไป เติมซะเยอะเลยไอ้เหี้ย เติมเยอะจริง คือ หยุดไป10 วันนะครับก็เลยมีเงินนั่นแหละแค่นั้นแหละ โอ้ เฮ้ยมันจะได้แล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหใกล้มากท่านผู้ชมอ่ะถ้าได้36คือคืนทุน นะครับ ว่าจะเอากำไรดีวะ โอ้ยง่วงนอน เป็นไปได้อยู่นะ เอากำไรไหมล่ะถ้างั้น เราเสียไปแค่10,000เป็นไปได้ เพิ่มเบ็ดแล้วกัน มา เฮ้ย ฟรีเกมไอ้เชี่ย เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ ของขวัญปีใหม่ โอ้ย คืนทุนแล้วที่เสียไป เอาไงเอากำไรไหม คิดมากว่ะ อ่ะไปต่อเอากำไรแล้วกัน ไอ้เหี้ยเอ้ย จะเสียคืนป่าวะ เอาเดี๋ยวขอเบรกก่อนแป๊บนึงขอคิดก่อน2526เอาไงดีวะ เราเสีย10,000ได้มา35ก็คืออยู่ทุนตอนนี้ไม่ได้ไม่เสียถ้าจะเอากำไรก็ไปต่อ ถ้าไม่เอาคือตามทุนคืนได้ก็พอ อ่ะไปอีกนิดนึงแล้วกันไอ้เหี้ยเอ้ย ผีพนันสุดๆ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ขอหน่อย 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 ไป ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะ ไปต่อ เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ย เล่นใหญ่แล้วที่นี้ เอาสัก240ไอ้เหี้ย ฟรีเกม แตกแสนไหม ได้น้อยจังอะ โอ้ย น้อยเกิน เพิ่มเบ็ด เบ็ด400สัก10หมุน พอ ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ กลับคืน 24 เฮ้ย พอ พอ พอแล้ว <laughs> พอ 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 เฮ้ย ได้ลุ้นหน้าน้ำเงิน พอแล้ว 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 ได้คืนแล้ว พอแค่นี้แหละ โอ้ย รอด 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 โอ้ย รอดแล้ว อ่ะ พอแล้วท่านผู้ชม กดไลค์ให้กันด้วย ไปละ เจอกัน